4ได้เลยนะคะฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะบางท่านคิดว่าแหมเข้ามาถ่ายรูปแบบนี้แล้วเสียค่าถ่ายรูปด้วยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะได้ถ่ายรูปฟรีเพียงแค่คุณมาลงทะเบียน 1,000 ท่านแรกเท่านั้นนะคะที่จะเป็นผู้โชคดีค่ะในการนะคะได้รับรูปนะคะแล้วก็ได้รับสิทธิ์นะคะเดี๋ยวเรามีบัตรคิวให้ด้วยนะใครที่อยากจะมานะคะแหมเทียบไหล่ดารานะคะก็สามารถค่ะมาลงทะเบียนได้เลยนะคะรวมไปถึงค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะวันนี้ค่ะกับคอนเสิร์ตดีๆนะคะของเหล่าซุปตาทั้งหลายนะคะอย่าพลาดนะคะในรอบเวลา 18:30 น.นั่นเองนะคะโอ้โหใครอยากจะเจอหนุ่มมาริโอนะคะก็แหมแอบแบบว่าแอบชะงักกันนิดนึงนะคะบอกหนุ่มมาริโอมานะคะใครอยากเจอมาริโอนะคะคุณปามี่ยกมือกันเลยทีเดียวนะคะแน่นอนได้เจอค่ะสำหรับงานนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ใครอยากจะถ่ายรูปคู่กับน้องแม็กซีนแล้วก็คุณตี FC ไปลงทะเบียนได้เลยนะคะ 1,000 ท่านแรกเท่านั้นนะคะที่บอกว่าจะได้ถ่ายรูปคู่กับเหล่าซุปตานะคะและที่สำคัญนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะมีบัตรสีส้มไหมคะมีบัตรสีส้มกันหรือเปล่าด้านใน มีไหมคะเห็นแอบเห็นนะคะแอบเห็นรีบไปลงทะเบียนนะคะ 1,000 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ นะคะเรานะคะเป็นในส่วนของ True Move H นะคะเรียกได้ว่าเครือข่ายที่ครอบคลุมทั่วประเทศไทยเลยรีบไปลงทะเบียนด้านในเลยนะคะเรามีเจ้าหน้าที่ค่ะลงทะเบียนหรือยังคะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวรอเรียกคิวด้วยนะคะ นะคะสำหรับ แอบมองนะคะคุณพี่คะก่อนเข้างานมีบัตรนี้ไหมคะ มาด้วยกันนะคะแล้วมีบัตร True Move ไหมคะซิม True Move ลงทะเบียนได้เลยค่ะนะคะ